สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตำส้มตำกันนะคะ อย่างแรกเราก็หยิบก่อน อย่างแรกเรา
เอาเริ่มใหม่ดิเริ่มแต่ต้นดิ
เอา ทุกคนคะสวัสดีค่ะวัน นี้นะคะเรา จะมาตำส้มตำกันนะคะ นี่ อย่างแรกก็หยิบก่อนนะคะหยิบให้มันเป็นโดยแบบนี้นะคะ
เอายังไงเนี่ยส้มตำ ถ่ายเนี่ยอยู่เนี่ยต้องทำอะไรบ้างเนี่ยส้มตำเนี่ย
เอาหยิบ ยังไม่หยิบเลยมันยังไม่เป็นรอยแบบนี้มากเลย
อะไรไม่เป็นรอยส้มตำใส่อะไรบ้าง จะได้กินไหมเนี่ยส้มตำวันนี้จะได้กินไหมคะ
อ้อยรอก่อนค่ะคุณผู้ชม
รอก่อนค่ะท่านผู้ชม อะไรเนี่ยขายของยังไงเนี่ยแม่ค้าคนนี้
ก็แม่ค้าลูก
ลูกค้ารอนานแล้วเนี่ย
ก็แม่ค้าลูกของตัวเองไงแม่ค้าลูกของตัวเองไง
ค้าลูกของตัวเอง
ลูกก่อน
ฮะ
แม่ค้าปลอมนี่ลูกแม่ค้าปลอมนี่ลูก
ราคาปอมีลูก
แล้วตำส้มตำอะไรคะ
ตำต้มตำลอยโคน
อะไรนะ
สำตำตำลอยโคนน้ำปลาปี
บ้าไม่เข้าใจอ่ะ
บอกว่าทำส้มตำปูปลาร้า
อ๋อปูปลาร้า
ส้มตำปูปลาร้า
เออแล้วไหนไม่เห็นตำไม่เห็นทำอะไร เลย
โอ้ยก็แยกอยู่อ่ะมันยังไม่เป็นรอยเลย
อะไรไม่เป็นรอยอ่ะป๊าไม่เข้าใจ
รอยไม่ใช่รอย
อะไรลอย
รอย
งงเนี่ยผู้ชมก็งงแล้วทำอะไรอ่ะส้มตำก็มีแต่แบบตับตับตับตึกตึกมีแต่เขาโขก นี่อะไรไม่รู้เอาดินสอมากดอะไรก็ไม่รู้ส้มตำอะไรเนี่ย ไปเรื่อยนะครับไปเรื่อยนะครับ
ไว้เสร็จแล้วนี่
ไหนส้มตำไม่เห็นมีอะไรเลย
แม่ค้าเทให้แม่ค้าหน่อย ฟังไปเถอะไปแบบนี้นะอย่าลืมไปเทหน่อยทำได้ว่ะลูกค้าต้องกินสิลูกค้าต้องกินสิลูกค้าต้องกินสิ เอา งงเหรอคะ
งงแล้วปวดหัวแล้ว รอกินส้มตำจนไม่ไหวแล้ว
พ่อไปเอาเทคตั้งกล้องมาเถอะเดี๋ยวพ่อไปนอนรอหนู ตั้งกล้องไปสิ
ไม่ตั้งตั้งอย่างนี้ก็ได้
โอ๊ยโอ๊ยจะเอาหนูตั้งให้
ไม่ต้อง
เพราะพ่อไม่ตั้งอ่ะตั้งเองได้เอง
ก็ไม่ตั้งไงจะตั้งอย่างนี้
โอ๊ยไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ ไหนเล่าให้ท่านผู้ชมฟังได้เล่าให้ FC ฟังหน่อย ว่าส้มตำเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงเล่าให้ FC เขาฟังหน่อยสิ
เป็นเลย
เอาเล่าสิน้องก็เล่าสิมันเป็นอะไรมันเป็นยังไง
ก็มันเป็นรอยไงบอกอยู่เป็นรอย
รอยอะไรล่ะเอาแล้วมาเขียนกล้องทำไมเนี่ย เอาพอไปแล้วลาแล้วลาท่านผู้ชมดีกว่า
ลาเล่
เบื่อแม่ค้าคนนี้แล้ว
แม่ค้าอะไรลูกของตัวเอง
ก็ลูกของตัวเองอ่ะแล้วบอกเป็นแม่ค้าไม่เหรอจะรีวิวว่าเป็นแม่ค้าส้มตำไม่ใช่เหรอ
เอาก็หนูเป็นลูกของพ่อว่ะไม่
เถียงนะครับเถียงคำไม่ตกว่านะครับเนี่ยนิดานะครับเนี่ยดูนะครับ ดู FC ดู มีมองค้อนด้วยดู เนี่ยแล้วก็บอกมาอยากให้ป๊าป๊าถ่ายให้ป๊าป๊า เห็นเลยจะอธิบายอะไรให้ FC ได้ เข้าใจว่าส้มตำนี้มีอะไรบ้างเนี่ยตำจึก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  โอ้พอละพอละจบจบจบปิดคลิปบอก FC ได้ส้มตำเสร็จแล้วพอละแค่นี้วันนี้
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ เบื่อมากแล้ว
เราให้ตำรวจจับเข้าคุก
นั่นจะให้ตำรวจมาจับป๊าป๊า
ล้อเล่น
ดูสิดู
วิต่อไปก็ใส่นี้เข้าไปลูกอมบนจะแจ้ ไม่ใช่
วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะส้มตำของนิดาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ได้กิน เป็นไปตามคาดอ้าวลา FC
ไม่พูด
ทำไมไม่พูด
ไม่ไง
นี่ครับไม่ไหวแล้วพอเรื่องถ่าย โอ้เด็ก